มาบอกดวงเช้าวันพุธค่ะ สัปดาห์ที่สองของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แม่หมอมาบอกดวงแบบภาพรวมไม่เจาะจง ผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ จะบอก วันพุธโดยภาพรวมค่ะ เกี่ยวกับสุขภาพ การงาน การเงิน และก็ความรัก สำหรับคนเกิดวันพุธสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The World ไพ่ชุดหลักหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ ความหมายหน้าไพ่ นี่คือไพ่ โลกที่อุดมสมบูรณ์พร้อม บอกถึงช่วงชีวิต ที่คุณได้รับความสุข สมหวัง ด้านการงานความรักและก็ความสำเร็จ ส่วนในด้านจิตใจ คุณก็คลายกังวล ในทุกทุกอย่างเป็นช่วงเวลาที่คุณปลอดโปร่งสบายใจ คุณ ได้ผ่านมาครบทุก ทุกรสชาติทุกอย่างแล้วนะคะ ทั้งความผิดหวังความทุกข์ และปัญหาต่างๆ คุณสามารถผ่านมาได้จนถึงวันนี้ คุณรู้สึกว่า ไม่มีอะไรที่คุณต้องกลัวอีกแล้วในโลกนี้ มันก็เลยเป็นความรู้สึกสบาย แล้วก็เป็นช่วงเวลาดีๆของคุณในเจ็ดวันนี้นะคะ ฟังคำทำนายค่ะ เรื่องสุขภาพชาววันพุธ สุขภาพก็ไม่มีการป่วยรุนแรง ไม่ต้องไปหาคุณหมอ จะเป็นก็นิดหน่อยค่ะ อาจจะเกี่ยวกับเหน็บชา เป็นตะคริว จากการทำงานนานๆไม่หยุดพัก บางคนก็อาจน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นในช่วงนี้นะคะ ส่วนการงานชาววันพุธ เป็นเจ็ดวันที่การงานคุณดีค่ะ คนทำงานประจำ คนทำธุรกิจ หรือทำงานทั่วไป มันเป็นช่วงที่คุณได้รับผลสำเร็จด้านการงานค่ะ ปัญหาได้ผ่านไปแล้ว แก้ไข ไปแล้ว จนเป็นที่น่าพอใจ งานเด่นในเจ็ดวันนี้นะคะ จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับคนเยอะๆ ได้แก่งานนักข่าว นักการเมือง งานแฟชั่น งานค้าขาย นำเข้าส่งออก หมอแพทย์ งานเกี่ยวกับโรงพยาบาล นักงาน นักการตลาด หรือว่าศิลปินดาราอย่างนี้นะคะ คือที่ไปเจอคนเยอะๆนะคะ พิธีกรอย่างนี้ก็ใช่ ส่วนการเงินชาววันพุธ ตลอดสัปดาห์นี้ทั้งรับและจ่าย ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ดีไปหมดค่ะ <laughs> การลงทุนก็ไม่ขาดทุน ได้เงินหลายช่องทางนะคะ จะใช้จ่ายเงินมาก เพราะสิ่งที่คุณชอบ อาจจะซื้อเทคโนโลยีใหม่ๆ ของใช้ทันสมัย แล้วก็ราคาแพงเป็นของขวัญสำหรับตัวเองนะคะ ส่วนความรักชาววันพุธ คนโสดคนไม้เป็นช่วงเสน่ห์แรงค่ะ มีคนมาให้ความสนใจตลอด เจ็ด วันนี้ คนวันพุธก็เลือกไปตลอดแบบยังไม่คิดจะหยุดค่ะ มีมาให้เลือกก็เลือกไปอย่างนี้นะคะ ส่วนคนมีคู่ครองเรือน รักดีอบอุ่นค่ะ ดูแลกันด้วยความรู้สึกที่ดี เหมือนเราผ่านความทุกข์ยากลำบากมาด้วยกัน รู้สึกรักกัน เข้าใจกัน อยู่กันด้วยความสบายใจค่ะ แม่หมอก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆค่ะ สร้างพลังใจให้ตัวเองนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอนิดนึง กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่องแม่หมอนะคะ สำหรับผู้เข้ามาใหม่ ถ้าถูกใจคลิปแม่หมอก็กดติดตามไว้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ